เออเขาลืมวิธีแยกไข่อีกแล้วกดค้างใช่ไหม
ใช่ใช่แยกไข่อะไรติง ฮะ
หมายถึงเพชรนะ
ทำไมเพชรมันกลายเป็นไข่ได้อะ ตาย100ใช่ไหม
ดีเลยธนาคารจะได้รอปรับตังค์
คุณลุงรับสนใจจะรับอะไรไปกินไหมคะแต่ที่ตอนนี้ที่ตัวไม่มีหรอกค่ะ
คุณก็จะคิดค่าส่งดิฉันสองเด้งคุณกลับไปเลยค่ะ กลับไปเลย
เอ้า
พี่ฟังก่อน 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 ฟังก่อน
ไม่ให้ตังค์เหรอคะคุณพี่
เซ็นไว้ก่อนค่ะ ไม่มีตังค์ตอนนี้
การที่คุณมาทำแบบนี้โอเคงั้นลาก่อนโลกที่โหดร้าย คุณธนาคารอยู่ที่ทำการไหมคะ
กระโดดลงไปค่ะเอาเหรอ
อ้าว
ในธนาคารไม่ได้อยู่ที่ธนาคารเหรอคะ
100 บาทครับรอเก็บอยู่หน้าร้านแล้ว
โอ้โหนึกว่าต้องไปที่ธนาคารค่ะ
โอ้โหธนาคารมาเก็บถึงที่เลยเหรอ
ใช่มาเก็บถึงหน้าบ้านเลยอะ
แรงมากนะคะ
ข้าตื่นมาข้าเจอธนาคารรออยู่หน้าบ้านเลย
<chuckles>
อืม
ขอแค่เห็นขึ้นว่าใครขีดเดี๋ยวธนาคารจะไปหาถึงที่เลยครับ
อืมไป
บริการ
ไปเก็บค่าธรรมเนียม
ทุกระดับประทับใจ
ไม่เอา
คุณนายธนาคารสนใจรับเซตซูชิไปทานเหรอคะ
สนใจครับแต่เมื่อกี้อ่านเหมือนจะไม่เจอน่ะ
ก่อน อ๋อมีในเมนูอันนั้นมันเป็นแค่เมนูแนะนำครับ ลองถามดูได้
โอ้
อันเมนูแนะนำจะเป็นเมนูแบบว่าราคาย่อมเยาแบบ
อ้าวแสดงว่าซูชิแพงแน่เลย
เยอะ เซ็ต
นี่ไงเขียนว่าเซ็ตซูชิ400ตำลึงอื้อหือ ราคาเป็นมิตรมากเลย
โอ้ยมันกินได้ทีละหลายคำนะเตรง ทำจากแซลมอนนอร์เวย์เลยนะฮะแล้วก็ปลาคาร์ฟ แล้วก็
เธออย่าไปเชื่อแม่ค้าคนนี้
สลัด
แซลมอนคลองหน้าบ้าน
<laughs> ลองดูอาหารอยากได้กลับอะอยากได้อะไรกลับไปแบบว่าตุนใส่ตู้ยงตู้เย็นตุนใส่กงใส่กล่องไว้ทานเวลาหิว
ตู้เย็นเหมือนจะไม่มีนะท่าน
อุ๊ยอยากได้ตู้เย็นไหมคะเดี๋ยวขายต่อถูกๆหยอกเล่น
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
ขายเนาะกระทั่งตู้เย็น คิดเอาเหอะ
หากลับบ้าน
งงคือถ้าดิมมี่ยังเดินวนไปวนมาอยู่หน้าร้านไอ้เสินน่ะ ก็อาจจะโดนอย่างเงี้ยเรื่อยๆอืม
ถึงก็หมดตัว
ไม่หมดหรอกโหในธนาคารมีเงินเดือน ค่าคนค้าคนขายไม่มีเงินเดือนเขาไม่เปิดผีก็ไม่มีใครไอ้นี่ด้วย ไม่มีใครหิวเลย
หิวอยู่ใจเย็นๆเดินเหนื่อยเหมือนกันนะวันวันหนึ่งอะ
อืม การค้าค่อนข้างประสบปัญหาอยู่ตอนนี้
เออ
สนใจยาไหมคะ ยานะคะมียาขายขวดละ300
แต่ว่าเล่นอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย
ในธนาคารสนใจรับของหวานไหมคะมีแบบว่า คัสตาร์ดเกิร์ลเบอรี่ด้วยนะคะ
พอดีว่า นายธนาคารชอบกินแต่ช็อกโกแลต แต่เดี๋ยวสักพักนึงก็จะได้ยินว่าช็อกโกแลตก็มีนะคะ
<laughs> จะบอกว่ามีนมมีโกโก้นะคะมีโกโก้ร้อนแล้วก็ทาร์ตช็อกโกแลต ยืนบนโต๊ะกันเลยทีเดียว กรมอนามัยก็คือต้องเข้าแล้วนะ บาร์บีคิวไม้ละ200โคตรแพง
ขายเองยังบ่นเลย
อืม
น้องเหยินกลับมาแล้วแต่ว่าทำไมวันนี้เปลี่ยนสี
เหยิน น้องอี้เหยินกลายเป็นสีดำ
<laughs> อีเหยิน
คนละ
อีเหยินว่ะ
สรรหาเรียกมาก
บุญ
พี่ปล้นได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่บ้านเธอเธอก็ไปหาหลังอื่นสิเนี่ย ค่าเช่าวันละ300
เออ เออ
เขายังไงไม่มีตังค์
เช่าอย่าง
ไปซื้อ
ไม่มีอะไร ก็ที่เขาแจกไปวันนั้นไง เอามีคนโยนเพชรเล่นเจริญล่ะ
นี่ไอ้นี่อวดรวยอีกแล้วนะ
จ๋า
ถ้าจะเอาบรรณาการนมมาส่งฮะ
ไปส่งตรงนู้น
อ้าว
อ้าว
ก็มารับเงินที่ท่านไง
อ๋อ นมมันเท่าไหร่นะ
ห้าถัง300ตำลึงฮะ ไปละปูนโอ้น้อง
เดี๋ยว
ถ้าวันนี้เป็นเหยินดำ
น้องมีอีกหลายเหยินเลยแต่ว่านี่จะพาน้องไปภัตตาคารแต่ว่าลืมทางทำไงเนี่ย
เอาน้องไปดัดฟันก่อนนะ อันดับแรก
อุ๊ย
แรงมาก
พี่ไม่มี
ค่อนข้างแรงนะคะ
เอาบรรณาการไปส่งก่อนภัตตาคารยังไม่เปิดนะฮะแต่ว่าร้านอาหารบาลี่เหยียนเปิดฮะ
เออนั่นแหละครับหมายถึงร้านอาหารแต่ว่าเผลอเรียกแบบนั้นไปเพราะว่าเห็นหน้าร้านค่อนข้างอลังการ
ว้าว
เสียอย่างเดียวแม่ค้าค่อนข้างขายตรงไปนิดนึง
อ้าว สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
เออ
มีอะไรที่กินฟรีไหมครับไม่มีตังค์เลยครับ
เกินไปเปล่า พอยัง
กินปลาเถอะ จะได้ฉลาดฉลาด
แกะย่างดีกว่า
นี่แกะค่ะบอกนะว่าจ่ายแบงค์ใหญ่อะ
แน่นอนแลกเงินย่อยที่ธนาคารได้นะครับค่าตำรีเอ้ย
อืม
ค่าธรรมเนียม50 ตรง
<chuckles> อะไรนะ ค่าอะไรนะ
ลิ้นพัน ลิ้นพัน
แป๊บนึง 630
สามารถไปแลก
ใช่ไหม 830
เงินย่อยได้นะครับที่ธนาคาร
ทอน830
มันกินยังไง
แล้วอะไรคือเหรียญ10อะ
โอ้เดี๋ยว
ทุกคนนึ่งอิ่ง
เดินกลับไปดู
ทุกคนนึ่งอิ่ง เต็งโหเดินกลับไปที่
เพิ่ง
มันอีก
ธนาคาร
การไหนอย่างนี้ท่านใส่เสื้อขนาดนั้นได้ยังไงเนี่ย
อ้าวคุณอี้อ้าวคุณอี้เฉินอยู่ไหนอ้าวใครมาปิดร้านให้ข้าเนี่ยไม่ต้องหวังดีขนาดนั้น ทอน660
เดี๋ยวเขา teleport ไปหา
แม่ทำเบ็ดตกปลาได้อยากสนใจอยากจะซื้อเบ็ดแม่ไหมล่ะ
ขายตรงอีก
<laughs> ก็บอกแล้วว่าขายตรง
อ่ะเต็งลองดูใหม่
ข้ามีเขียนอยู่แค่นี้ไม่รู้พอหรือไม่
น้องเหยินพี่แนะนำว่าหนูออกไปจากตรงนั้นเถอะลูกนี่โดนมาแล้ว
ได้
ซูชิ400ตำลึง แล้วก็ตู้เย็นอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้รีบๆออกมาเถอะนะก่อนจะสิ้นเนื้อประดาตัว
เอาแม่
แต่อีเฉินซื้อ
ขอไปตก
แม่คิดแค่แม่คิดแค่100เดียวหนึ่งแท่งเงินมา
ทุกอย่างงงมาก นั่นไงเอาเยอะ
เอาไหม
ยังไง
ใช่หนึ่งแท่งเงิน อ้าวเองเอามาให้อะไรเยอะแยะเดี๋ยวนะ
มันใช้ยังไง
กดพอมันมีฟองปุ๊บก็ดึงขึ้นมาอ้าวแต่ดึงค่าดึงไม่ทันอะเอาใหม่ไม่ได้ดึงแบบ
มา
หือ
แม่อัดจอตรงเนี้ยจะเอาไปใส่เพลงนี่ด้วยนะโย
อืม
น้องเหยินเนี่ยเธอหน้าเหมือนวัวเลยอะ
อ่า
<laughs> วัวเห็ดอะ อันนี้คือหอพักของเรานะคะที่รัก
ลืม
อุ้ย
นี่
โทษนะมันคือหอพักของเราไม่ใช่เหรอท่านแม่
เอ้า
อ้าวเหรอ <giggles>
<chuckles> อาของคุณลุง120ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อ้าวกลับมาก่อนค่ะคุณลุง คุณลุง
<giggles>
คุณลุง
เดี๋ยวเอาตังค์มาจ่ายไม่พกตังค์มา
<laughs>
เดี๋ยวไปเอาตังค์ค่ะแป๊บนึง
แล้วอันเกี๊ยวนึ่งไส้รวมคุณ ดีมี่กินไปแล้วเหรอคะ
กินไปแล้วค่ะตอนแรกที่หัวใจเหลือสองดวงก็กินแล้วก็ไป สวีทวิทวิวกับท่านเจ้าเมือง
เบคอนกับไข่ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปทุบป้าย
150 บาทฮะ เข้ามา
มาตลกไอ้หนู
ในร้านทำไมเนี่ยเดี๋ยวปะโดนตีหัวแตก มาทำอะไร หนูทำอะไรลูก
ปลามาขาย
นี่ธนาคารรู้สึกว่าอยากจะเปิดโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกทันตกรรมเพื่อน้องเหยินโดยเฉพาะเลย
<chuckles> อันนี้มันเฉพาะพนักงานไอ้อี้เฉินออกมาเดี๋ยวนี้
ไม่น้องไม่กัดตัวเนี้ยถ้ากัดวิ่งใส่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตามกู อย่าตามกูเฮ้ยอย่าตามกู กูกลัวแล้วอย่าทำร้ายกู อย่าตามกู